สวัสดีชาวเสนาแห่งอาณาจักรมังงะทุกท่านด้วยนะคะ ตอนนี้ทุกคนอยู่กับช่อง Ling&Ko senamanga นะคะ ตอนนี้เราอยู่กับมังงะเรื่องเส้นทางซุปตาของคุณแม่ลูกแฝดนะคะ แต่แอดก็อยากจะฝากบอกว่าอย่าไปสนใจแบตที่ขึ้นอยู่ด้านบนเลยนะคะ แล้วก็ต้องขอขอบคุณเพจผู้แปลนั่นก็คือเพจไข่ดาวแปลมังงะนะคะ เอาละถ้าทุกคนพร้อมกันแล้วก็ไปกันเลย ตราบใดที่เธอยอมนอนกับผู้ชายพวกนั้น เธอก็จะมีชื่อเสียงเข้ามา แค่หลับตา แล้วก็ยกขาคงไม่ยากเกินไปสำหรับเธอ เย่ซินเหยาขอบคุณมากสำหรับ6 ปีที่เธอทำกับฉันมา ไปจื้อเธอเป็นอะไร ไม่มีอะไร พอแล้วล่ะวันนี้เธอเหนื่อยมามากแล้ว
誰かの声がする。
แม่คะหนูง่วงนอน
誰かをずっと呼んでいる。
ให้พี่พาไปนอนก่อนนะลูกเดี๋ยวแม่จะตามไปทีหลัง
日の光が少しずつ空気を
ไปจือ เธอจะมีความสุขแค่ลืมอดีตไป เธอมีหน้าตาที่ดูดีและมีลูกๆที่น่ารัก เจียงมู่ก็ตายไปแล้วฮ่า ชีวิตที่โดดเดี่ยวของฉัน เชื่อฉันเถอะว่าเธอไม่ต้องการความสุขแบบนี้ พี่ซินต้องขอบคุณพี่มากไม่อย่างนั้นฉันกับลูกคงต้องตายที่ต่างประเทศ ไม่เป็นไรถึงตอนนั้น จะยากลำบากมากแต่เราก็ผ่านมันมาได้ ตอนนั้นเธอคงจะทุกข์ทรมานมากสินะ แต่ฉันสัญญาว่าตอนนี้จะทำให้เธอดังในประเทศจีนในเวลาสั้นๆได้ เวลาที่เราจะทำเงินกันแล้ว พี่ไม่เคยทิ้งฉันเลย บุญคุณนี้ฉันไม่รู้จะตอบแทนยังไงหมด
誰かの声がする。
บอกไว้ก่อนนะ
誰かをずっと呼んでいる。
ชื่อของฉันคือเมิ่งเฉิงซิน
日の光が少しずつ空気を。
เป็นคนที่มีความยุติธรรมและจะยอมให้เธอกลายเป็นสีแดงเอง ต้องเป็นสีแดง ใช่ต้องสีแดงเท่านั้น <laughs> เสี่ยวเมิ่งพานักแสดงของคุณไปที่อาคาร2ชั้น3เวลา 8 โมงเช้าเพื่อที่จะออดิชั่นพรุ่งนี้ ฮะ ไปจือ เธอได้ออดิชั่น กรี๊ด สุดยอดได้ออดิชั่นแล้ว เก่งมากการทำงานหนักประสบความสำเร็จ ฉันอยากชนะเย่ซินเหยา ต้องชนะเย่ซินเหยา ฮูเร่ พี่วันนี้ผมหมดหนทางจริงๆ เกิดอะไรขึ้น
誰かの声がする。
จำเด็กที่โดนรังแกที่สนามบินได้ไหม
誰かをずっと呼んでいる。
ผมอยากให้พวกเขามาร่วมกับบริษัท
日の光が少しずつ空気を。
เราแต่โดนปฏิเสธซะได้ นางฟ้าตัวน้อยๆที่น่ารักและฉลาด ดวงดาวของวันพรุ่งนี้ ทำไมนายยังทำตัวเป็นแมวอยู่อีก ทั้งที่จะต้องได้รับตำแหน่งแล้ว ผู้ถือหุ้นอันดับที่2ของบริษัท หน้าที่ของผู้ถือหุ้น คือทำยังไงก็ได้ให้บริษัท มารายได้ เช่นการค้นหาดวงดาวไง ผู้กำกับเจ้าจะออดิชั่นพรุ่งนี้ ฉันจะไปที่นั่น บทนางเอกผ่านไปแล้วเป็นเย่ซินเหยาไม่ใช่เหรอ หรือว่าเธอยังไม่พร้อม เป็นไปได้ไหมพี่ชายที่จะเชียร์แฟนที่แย่ของพี่ สื่อตอนนี้มีความสามารถ นายอย่างให้ข่าววันพรุ่งนี้คือความสัมพันธ์ระหว่างประธานกับนักแสดงใหม่เหรอ
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。
คนมักจะสนใจเรื่องแบบนี้
日の光が少しずつ空気を。
ที่จริง หนังจะเป็นหนังที่ดีไม่ได้ถ้าไม่มีคนดู นี่เป็นความผิดปกติ ของ นี่เป็นความคิดปกติของคนทั่วไปอยู่แล้ว คุณปู่เลือกได้ดีมากที่ให้พี่มาสืบทอดตำแหน่ง พี่ฉลาดที่สุดในพวกเรา เรื่องนี้จะต้องดังที่สุด แล้วพรุ่งนี้จะทำยังไง ฉันมั่นใจในทักษะการแสดงและทักษะด้านร่างกายมากถึงฉันกล้าแนะนำตัวกับคุณ ฉันเชื่อว่า คุณสมบัติของฉันไม่มีใครที่ไม่ต้องการ พรุ่งนี้อาจจะเจออะไรที่น่าสนใจก็ได้ ก๊อกก๊อก เข้ามา ประธานหลิว
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。
นี่เป็นเอกสารที่ท่านต้องการครับ
日の光が少しずつ空気を。
เกิดอะไรขึ้นกับผู้กำกับเจ้า ตามที่ท่านคาดไว้ ผู้กำกับเจ้ารีบเรียกเธอไปออดิชั่น ทันทีที่รู้ว่าเธอรับบทจากเรื่อง Crazy Housekeeper เมื่อ 2-3 วันก่อน ผู้จัดการของเธอได้ส่งเอกสารแนะนำตัวไป และเธอจะไปออดิชั่นในวันพรุ่งนี้ครับ Crazy Housekeeper เป็นหนังเรื่องที่ดังมากเลยนี่ นะเป็นที่นิยมมาก พี่ชาย พี่เป็นถึงท่านประธานที่ทำงานเบื้องหลังภาพยนตร์และละคร พี่ก็ดังเป็นพลุแตก ทำไมต้องทำงานหนักขนาดนี้ด้วย ใช่ดูเหมือนว่า ฉันจะไม่ได้ดูหนังเรื่องนี้
誰かの
อะแฮมท่านประธาน
誰かをずっと呼んでいる。
ถ้าฉันไม่ทำงานแล้วจะเกิดอะไรขึ้นล่ะ
日の光が少しずつ空気を
สถานที่ถ่ายทำภาพยนตร์เจียงเฉิน แชะแชะ ไม่รู้ว่านี่เป็นดาราคนไหนกันนะ ไม่รู้แล้วน่าจะถ่ายให้เปลืองฟิล์มทำไมฮะ มีโครงการทำภาพยนตร์และละครที่เจียงเฉิงเยอะมากๆ คิดถูกแล้วจริงๆที่กลับมาที่จีน แต่การถ่าย ที่เรามาใหม่ ดังนั้นการแข่งขันจึงสูงตามไปด้วย เธอประหม่าไหม ความรู้สึกนี้มัน สุดยอดหลังจากละครเรื่องที่แล้วในที่สุด ฉันก็ได้กลับมาที่หน้ากอง กลายเป็นว่าเธอไม่ประมาทเลยสักนิด ดีมากที่พยายามเข้า เอ๊ะ นั่น
誰かの声がする。
เสี่ยวเมิ่งนี่
誰かをずっと呼んでいる。
ต้องฝากขอบคุณผู้กำกับเจ้าที่ให้โอกาสพวกเราจะไม่ทำให้ผิดหวัง
日の光が少しずつ空気を
โอ้ ไม่ต้องขอบคุณฉัน ผู้กำกับเจ้าให้เธอมาพูดตามตรง ฉันก็ไม่ได้รู้สึกดีกับไปจื่นหรอกนะ ผู้กำกับจางสิ่งที่คุณพูดมัน ผู้กำกับจางเป็นคนตรงไปตรงมาซะจริงๆ ผู้กำกับจางพูดความจริง เพราะฉันไม่เคยแสดงละครในประเทศเลย ชื่อเสียงในประเทศก็คงไม่มีเหมือนกัน ฉันจะทำให้เต็มที่ในการออดิชั่น มั่นใจพอตัวเลยนี่ แล้วฉันจะรอดู นี่เป็นบทละครในการออดิชั่น ถ้าอยากท่องบทให้ไปที่ชั้น2 บทเพลงรัก ผู้แต่งเจียงซาน ว้าว นี่มันเป็นบทของอาจารย์เจียงซาง
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。
ฉันต้องไปทำงานต่อแล้ว
日の光が少しずつ空気を
พี่ซินคนเขียนบทคนนี้ดังมากไหม รางวัล3รางวัลสำหรับภาพยนตร์ยอดเยี่ยมและผู้ เขียนบทที่เก่งที่สุดอันดับ3ของประเทศ คุณเย่ซินเหยาทุ่มเทกับ การทำงานมาก จนถึงขั้น มาก่อนการออดิชั่นเลยเหรอครับ นักแสดงหน้าใหม่ เย่ซินเหยา ว้าว เธอดูสวยมาก เย่ซินเหยา ตัวจริงสวยกว่าในทีวีอีกนะเนี่ย เย่ซินเหยา ในที่สุดเราก็ได้เจอกัน ก็จบกันไปแล้วนะคะสำหรับ เส้นทางซุปตาของคุณแม่ลูกแฝด EP ที่ 3-4 นะคะ ถ้าแอดพากย์เสียงตัวละครตัวไหน ผิดไปจากเดิมหรือว่าอ่านตรงไหนผิด
誰かの声がする。誰かをずっと呼んでいる。
ลืมอ่านข้อความตรงไหน
日の光も少しずつ空気を。
แอดก็ต้องขอโทษขอโพยณที่นี้ด้วยนะคะ เอาละถ้า จบแค่นี้แล้วก็บ๊ายบายนะคะ แต่บอกเลยว่าห้ามลืม อย่าลืมกดไลค์ กดแชร์ กด Subscribe แล้วก็กดกระดิ่งแจ้งเตือนให้แอดด้วยนะถ้าชอบคลิปนี้ โอเคค่ะ ก็ลากันแต่เพียงเท่านี้นะคะ บ๊ายบาย